Golike ไปที่ชอบ
ตอนนี้ก็มายืนอยู่ที่หน้าบูธ Ford นะครับในงาน Motor Expo ครับหรือว่ามหกรรมยานยนต์นะครับ แล้วก็ด้านหลังเรานี่ครับ เอ่อเราเคยพาไปดูแล้วที่สนามนะครับ นั่นเป็นเอ่อในส่วนของตัว Ford Ranger นะครับที่เอ่อตกแต่งแล้วก็ทำการแข่งขันนะครับในงาน Thailand Super Series นะครับรุ่น Thailand Super Pickup นะครับขับโดย Sandy Stevik นะครับผมก็สนามที่ผ่านผ่านมาครับก็ได้รางวัลติดไม้ติดมือมาตลอดนะครับ แล้วก็บอกเลยครับว่ารถยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็ได้รางวัลทุกสนามครับ ปีหน้าครับทาง Ford Racing Thailand นะครับ พร้อมเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการปรับเซตรถนะครับด้านหลังนะครับคันนี้ครับอันนี้คือคันจริงนะครับใครที่ชอบนะครับความเป็นมอเตอร์สปอร์ตนะครับมาดูได้ครับที่บูธ Ford นะครับในงานมหกรรมยานยนต์นะครับแต่ว่าอันอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในบูธเขานอกจากตัวแรงตัวแข่งตัวนี้แล้วเนี่ยจะมีตัวไหนบ้างครับ
ในบูธ Ford ครับก็จะมีตัวแรงที่หลายๆคนใฝ่ฝันถึงนั่นก็คือตัว New Ford Mustang นะครับ อันนี้ตัวท็อปสุดครับ ห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ยังมีตัว New Ford Everest นะครับ ที่จะเป็นเครื่อง Bi Turbo นะครับ แล้วก็นี่แหละครับ ตัวใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งตัวนะครับ New Ford Ranger นะครับผมกระบะพันแกร่งที่หลายๆคนให้ความชื่นชอบและอยากได้มาครอบครองนะครับ อีกหนึ่งคันครับนี่ครับ Ford Ranger ที่มาในสไตล์สีเทาสวยงามนะครับล้อมาสีขาวนะครับ แล้วก็ สีแดงนะครับ ก็จะเป็นตัวทั้งขับสองขับสี่นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาใหม่นะครับ เครื่องยนต์ใหม่แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ของ Ford นะครับ ก็มีการรับประกันนะครับ สูงถึง สิบ ปีด้วยนะครับ ผมใครได้ชอบนี่บอกเลยครับ ต้องโดนเลยครับผมในส่วนของ Ford Ranger นะครับ แล้วมาดูพี่ใหญ่ในบูธ Ford นั่นก็คือตัว Ford Ranger Raptor นะครับ กระบะพันแกร่งแล้วก็สามารถ กระโดงกระโดดอย่างแบบโอ้โหไดโนเสาร์ Raptor เลยนะครับ ก็ตัวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัว Ranger ที่นำมาตกแต่งสไตล์สปอร์ตนะครับผมก็จะมีการคาดลายสติกเกอร์นะครับ เปลี่ยนล้อแม็กให้เหมือนตัวแข่งนี่เลยครับ นี่คือ ดี เอ็น เอ ความเป็นสปอร์ตของทางบูธ Ford ที่นำมาโชว์ในงาน มหกรรมยานยนต์หรือว่า Motor Expo ครับ
Golike ไปที่ชอบ